สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่หน่อยพารวยมนทการพารวยเซียนซาอุพาโชค มื้อนี้แม่หน่อยพารวยกับสิพามาตามแนวทาง ฮานอยคือเก่าเนาะค่ะฮานอยมัดร่วมของเฮ้ามื้อนี้ ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสี วิ่งรูดให้ที่ตัวใดเพิ่นฟันให้ตัวใด เอากลับมาเบิงมาชมน้ำกันเนาะค่ะ ฮานอย ของเฮ้าเมื่อวานนี่วันที่ยี่สิบสามนั่นกะ ทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นให้วิ่งรูดไว้ที่แปดกับเจ็ดเนาะค่ะเพิ่นฟันให้เจ็ดค่ะ นี่ค่ะ ฮานอยเมื่อวานนี่ วิ่งรูดแปดกับเจ็ดฟันเจ็ด ฮานอยกะ ออก ศูนย์แปดเนาะค่ะ ศูนย์แปด วี ไอ พี ส่วนเลข รูดของเฮากับเขา เขามาแต่สะพอจิตเนาะค่ะ สะพอจิตกับเขา สามเจ็ดเฮาให้รูดเจ็ดฟันเจ็ด มาพิเศษกับมาเข่าสี่เจ็ดกับมาเข่าเจ็ดคือเก่าเนาะค่ะ มา ปกติมาเข่าแปดหลักร้อยเนาะค่ะมา วี ไอ พี จังมาเข่าตัวตรงศูนย์แปดเนาะค่ะหมู่บ้านนี้ฮานอยของเฮา เรียก ฮานอยของอาจารย์เซียนซาอุกับเขาดีทุกมือละค่ะ เขาดีทุกมือ เลข รูดของเพิ่นนี่ สิบ่หลุดจักมือค่ะส่วนเลขเจาะของเพิ่น กะสิหลุดไปแน่มือหนึ่ง แล้วก็มือรุ่นมากกะมาเข่า คือเก่าเนาะค่ะ มือนี่ก็มาเบิงมาตามกันค่ะฮานอย วันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางอาจารย์เพิ่นให้วิ่งรูดอยู่ที่สี่กับแปด รูดแปดหรือว่าฟันแปดเนาะค่ะ สองตัวเพิ่นก็ให้แปดศูนย์แปดห้าแปดสี่สี่สามสี่สองสี่ห้า ส่วนตัวกันก็มีแปดหก กับสี่หนึ่งเนาะค่ะ สองตัวก็สิมีอยู่สี่คู่สี่หางสองตัวก็สิมีศูนย์ สิมีสองศูนย์แปด ศูนย์แปดสี่ แปดสี่สองสี่สองศูนย์นี่เนาะค่ะคือฮานอย มัดร่วมค่ะน้อยมัดร่วม มือวันที่ ยี่สิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอฟ ซี มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อค่ะ ทั้งสองเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ตัวเลขทุกตัวมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ อาจารย์ใดเซียนใด เพิ่นก็มีเข้ามีหลุดกันหมดทุกอาจารย์เนาะค่ะ สิให้มันเข้าทุกมื้อมันก็คงสิเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเนาะค่ะ ท้ายคลิปนี้ก็ เบิ่งเอาแคปหน้าจอเอาไว้ แอดก็สิขอจบคลิป ไว้เพียงแค่นี้ก่อน เอาไว้มื้ออื่นเฮาก็จังค่อยมาพ้อกันใหม่ ขอให้ เอฟ ซี เฮามี แต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้มีอายุวัณโณสุขังพลังสุขคนสวัสดีค่ะ